ก็กลับมาพบกับสูตรดีๆที่อร่อยกับบอยอยากแนะนำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเครื่องดื่มที่มีความสดชื่นแล้วก็ดับกระหายในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸.
ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือชากุหลาบน้ำผึ้งครับ ใช้วัตถุดิบหลักแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือชากุหลาบตรามือถุงนี้แล้วก็น้ำผึ้งขวดนี้ครับ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปชากุหลาบนมสดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูลิงก์ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแบบใส่น้ำผึ้งกันบ้าง เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเน้นเมนูนมเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ชาตรามือถุงนี้นะครับทำจากใบชาอูหลงบดละเอียดผสมกับกลีบกุหลาบอบแห้งที่จะทำให้ได้กลิ่นและรสชาติที่ดีเลยครับ ซึ่งลักษณะพิเศษของชาอูหลงเนี่ยเวลาเราดื่มในหน้าร้อนก็จะรู้สึกดับกระหายแล้วก็ชุ่มคอครับ วันนี้ก็เลยนำมาทำเป็นเมนูชากุหลาบน้ำผึ้งซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสูตรในการชงนะครับ ก็อยากจะแนะนำเทคนิคในการทำชาให้อร่อยสำหรับมือใหม่หลายๆคนที่อาจจะเพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ ปกติผมจะพูดย้ำเสมอในคลิปก่อนๆหน้านี้ตลอดนะครับว่าหลักในการทำชานะครับจะมีสามปัจจัยด้วยกันที่จะทำให้ชาของเรารสชาติดี เรื่องแรกก็คือเรื่องของอัตราส่วนครับ อัตราส่วนของชากับน้ำที่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้ชามีความฝาดความขมที่พอดีนะครับ ถ้าเราใส่ชามากไปใส่น้ำน้อยไป ก็อาจจะมีรสชาติขมฝาดที่ไม่ค่อยจะดี หรืออาจจะรู้สึกว่าชานั้นเข้มเกินไปก็ได้ แต่ถ้าชาน้อยเกินไปเวลานำส่วนผสมอื่นมาผสมเราอาจจะไม่ได้กลิ่นและรสชาติของชาที่ชัดเท่าที่ควร อันนี้คือความสำคัญเรื่องของอัตราส่วนครับ ส่วนข้อที่สองก็คือเรื่องของอุณหภูมิน้ำนั่นเองครับ อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมก็ส่งผลโดยตรงกับรสชาติครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราสกัดชาแบบนี้ เราก็มักจะใช้อุณหภูมิที่ค่อนไปทางสูงนะครับ อย่างเช่นประมาณ เก้าสิบ องศาขึ้นไป ซึ่งชาแต่ละชนิดก็จะใช้อุณหภูมิน้ำที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่ว่าเบื้องต้นเราสามารถใช้น้ำประมาณสัก เก้าสิบ องศาได้เลย หรือใครจะทำเป็นแบบโคบลูก็ได้นะครับ คือใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องในการสกัดชา ยิ่งถ้าเราใช้น้ำอุณหภูมิต่ำเท่าไหร่เราก็ยืดระยะเวลาในการสกัดให้นานมากขึ้นครับ ส่วนปัจจัยข้อที่สามก็คือเรื่องของระยะเวลาในการแช่สกัดครับ ชาแต่ละชนิดจะมีระยะเวลาแช่สกัดที่สั้นหรือว่ายาวแตกต่างกันไปนะครับ แต่โดยทั่วไปก็คือ สามถึงสี่ นาทีครับ เมื่อเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วก็ลองไปทำตามดูได้เลยนะครับและพร้อมแล้วเราก็ไปดูสูตรในการชงกันครับ เริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์ในการสกัดชาก่อนนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นเหยือกเป็นโถแก้วเป็นแก้วอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมถุงชาแบบนี้ครับ ถ้าเป็นถุงชาที่ซื้อมาใหม่เราก็ลวกน้ำร้อนซะก่อนนะครับ ซึ่งการลวกน้ำร้อนแบบนี้นอกจากจะเป็นการทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการวอร์มอุณหภูมิของภาชนะไปในตัวครับ เป็นเทคนิคเล็กๆที่ทำให้รสชาติชาดีขึ้นด้วยครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมใบชากันครับ สูตรนี้เราจะใช้ชากุหลาบตรามืออยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีตาชั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ช้อนที่เราคนกาแฟนี่แหละ ตักไปหนึ่งช้อนพูนๆก็จะได้ปริมาณเท่าๆกับ สองจุดห้า กรัมครับ หรือถ้าเราใช้ช้อนชาแบบมาตรฐานก็คือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งครับ เตรียมใบชาเรียบร้อยแล้วก็รินน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ ค่อยๆเทวนๆช้าๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถสกัดชาแล้วก็ดึงรสชาติออกมาได้ดีมากขึ้นครับ รินน้ำร้อนเสร็จแล้วก็จับเวลาได้เลยครับ เราจะแช่ชาไว้ทั้งหมด สาม นาทีพอนะครับ เพราะว่าการชงสูตรชาแบบไม่ใส่นมแบบนี้เราจะไม่สกัดชาให้เข้มมากนัก ถ้าเราแช่ชานานเกินไปก็จะมีรสชาติขมและชาจะมีความฝาดมากครับ ครบ สาม นาทีแล้วเราก็ยกถุงกรองชาออกแบบนี้ได้เลยครับ สามารถใส่น้ำผึ้งลงไปมากน้อยตามความต้องการได้เลยนะครับ แต่จากคลิปนี้ผมใส่น้ำผึ้งลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัมครับ ก็จะได้ความหวานที่ไม่มากนัก ส่วนถ้าใครชอบหวานๆก็เติมเพิ่มได้เลยครับ ตอนนี้น้ำชาเราก็ยังคงอุ่นๆอยู่นะครับ เราก็คนน้ำผึ้งให้ละลายได้เลย จริงๆสูตรนี้เราจะใช้น้ำทั้งหมด สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ แต่ผมใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการสกัดชาแล้วก็เติมเพิ่มลงไปทีหลังอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมแก้วกับน้ำแข็งได้เลยครับ ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ใส่มะนาวฝานลงไปเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นและรสชาติครับ หรือถ้าใครอยากได้รสชาติเปรี้ยวสดชื่นเล็กน้อยก็สามารถบีบน้ำมะนาวลงไปได้ครับ ก็จะกลายเป็นชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวอร่อยไปแบบนึงนะครับ เพราะมะนาวกับน้ำผึ้งก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีอยู่แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทชาลงไปในแก้วได้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานแล้วก็กลีบกุหลาบอบแห้งอีกเล็กน้อย หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ของตกแต่งอื่นๆก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้แล้วแต่ไอเดียเลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูสูตรกันไปแล้วนะครับ สามารถไปลองชงลองทำตามได้เลยนะครับ พร้อมกับรายละเอียดต้นทุนที่ผมคำนวณไว้ให้แล้ว สำหรับใครที่เปิดร้านนะครับ ก็สามารถนำชาตรามือตัวนี้ไปเพิ่มเป็นเมนูใหม่ๆในร้านของเพื่อนๆได้เลยนะ สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาซื้อได้ง่ายมากครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ชาตรามือเขามีขายตามร้านค้าทั่วไป ตามร้านในตลาดก็ยังมีนะ หรือว่าในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ หาซื้อได้ง่ายมากครับ แล้วก็ตัวชากุหลาบ mix ถุงนี้นะครับ สีแบบชัดเจนมากถุงสีชมพูแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ลองไปหาซื้อมาทำกันดูได้เลย รับรองว่าหอมอร่อยถูกใจครับ ชงได้ทั้งแบบที่เป็นเมนูนม แล้วก็ไม่ใส่นมอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับ หรือใครจะสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์เช่นเคยครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วไปเลือกซื้อไปเลือกหยิบกันเลย หรือว่าใครจะลองไปเลือกผลิตภัณฑ์อื่นๆ มาทดลองชงทดลองทำก็ได้นะครับ มีสูตรเยอะแยะมากมายที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆลองเลื่อนไปดูได้เลยนะครับ วันนี้อร่อยกับบอยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจ หรือใครที่ลองทำตามสูตรแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับ Enjoy your drink สวัสดีครับ